ดนตรีเบื้องและจินตนาเพียโจ เริ่มต้นวันใหม่ ด้วยความรู้ใหม่ สาระน่ารู้ที่คอยช่วยเราเรียนรู้ทุกวันไม่หยุดยั้ง เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นสาระน่ารู้ประจำวัน ช่วยเราเติบโต ไม่หยุดยั้ง เรียนรู้ทุกวันด้วยใจเปิดกว้าง สาระน่ารู้ประจำวัน เรียนรู้เกี่ยวกับโรคเบาหวานและวิธีการป้องกัน เรียนรู้เกี่ยวกับพืชสมุนไพรและคุณสมบัติที่มี สาระน่ารู้ประจำวัน ช่วยเราเติบโต ไม่หยุดยั้ง เรียนรู้ทุกวันด้วยใจเปิดกว้าง สาระน่ารู้ประจำวัน เรียนรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีที่ทันสมัย เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่มีค่า สาระน่ารู้ประจำวัน ช่วยเราเติบโต ไม่หยุดยั้ง เรียนรู้ทุกวันด้วยใจเปิดกว้าง สาระน่ารู้ประจำวัน เรียนรู้ทุกวันด้วยใจเปิดกว้าง สาระน่ารู้ประจำวัน ช่วยเราเติบโตไม่หยุดยั้งสู่อนาคตที่ดีขึ้น
มะขามเทศ ผลไม้วิตามินซี และอีสูง มีประโยชน์แต่ทานมากระวังท้องอืด เปิดประโยชน์ และสรรพคุณทางยาของมะขามเทศ ผลไม้ที่ปลูกง่าย โตไว รสชาติดี มีวิตามินหลายชนิด และข้อควรระวังก่อนรับประทาน มะขามเทศ ผลไม้ริมทางทั่วไปพบเห็นได้ทั่วทุกภาค ปลูกง่าย โตเร็ว ทนทาน แหล่งเพาะปลูกที่สำคัญในไทย อยู่ที่ราชบุรี เป็นผลไม้ที่มีรูปทรงฝักโค้งเป็นวงกลม ให้รสชาติออกหวานมัน ผสมรสฝาดนิดๆ อร่อยถูกปากใครหลายคน นอกจากนิยมทานแบบผลสุกแล้ว ยังมาประกอบอาหาร เช่น แกงส้ม เป็นต้น ดอก และใบอ่อนของมะขามเทศสามารถนำมารับประทานเป็นอาหารได้เช่นกัน มะขามเทศยังจัดเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีและอีสูง ช่วยป้องกันการอุดตันของหลอดเลือด ลดความเสี่ยงโรคหัวใจ เส้นใยอาหารที่มีอยู่มากดีต่อระบบขับถ่าย ส่วนแคลเซียมและเหล็กช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนและโลหิตจาง อีกทั้งเพราะมีวิตามินอีสูง ซึ่งมีส่วนช่วยในการชะลอวัยด้วย สรรพคุณทางยามะขามเทศ เปลือก หมอพื้นบ้านใช้เปลือกมาต้มน้ำแล้วอมแก้ปากเปื่อย แผลในปาก แก้ปวดฟัน ดื่มแก้ท้องเสีย แก้ท้องร่วง แก้อาเจียน หรือใช้ล้างแผล เปลือกต้มกับน้ำรวมกับเปลือกข่อย และเกลือแกง แล้วนำมาอมแก้ปวดฟัน ราก แก้ท้องร่วง กระชับโลหิต และน้ำเหลือง เนื้อ หรือผล ช่วยบำรุงผิวพรรณ เล็บ เส้นผม ช่วยซ่อมแซมเซลล์ร่างกาย ลดระดับคอเลสเตอรอลปอไม้หันอากาศองค์เป็นการอ่อนเพลียร่างกาย นอกจากนี้ยังใช้ฝักแก่จัดนำมาโขลกพอกหน้าได้อีกด้วย ดอก และใบอ่อน ใช้ทำยาย้อมผม หรือยาสระผม เป็นยาย้อมผ้า แห อวน เมล็ดแก่ นำมาคั่วกระเทาะเปลือกกินเป็นยาถ่ายพยาธิในท้องเด็ก ข้อแนะนำก่อนทานมะขามเทศ เนื้อมะขามเทศให้ความเป็นด่าง ดังนั้น หากทานมากจะทำให้เกิดท้องอืดในการใช้มะขามเทศเป็นสมุนไพรสำหรับบำบัดรักษาอาการเจ็บป่วยต่างๆนั้น ควรระมัดระวังในการใช้โดยควรใช้ในขนาดที่พอดี ได้ระบุไว้ในตำรับตำรายาต่างๆ ไม่ควรใช้ในปริมาณที่มากจนเกินไป หรือใช้ติดต่อกันเป็นระยะเวลานานจนเกินไปเพราะอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพได้สำหรับเด็กสตรีมีครรภ์ผู้ป่วยโรคเรื้อรัง หรือผู้ที่ต้องรับประทานยาต่อเนื่องเป็นประจำ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนเสมอ ขอบคุณข้อมูลจากโรงพยาบาลราชวิถีเบสเทและเนเทมะขามเทศชามะขามเทศชาวิตามินชาวิตามินชาอีสูงชาอีสูงชาราชบุรีชาราชบุรีชาเพกาชาเพกาชาสุขภาพชาชามะขามเทศประโยชน์ชามะขามเทศประโยชน์ชามะขามเทศผลไม้ชามะขามเทศผลไม้ชามะขามเทศสรรพคุณชามะขามเทศสรรพคุณชามะขามเทศข้อควรระวังชามะขามเทศข้อควรระวังแนะการล้างผักผลไม้ให้ไร้สารเคมีตกค้างทำง่ายๆแค่สามวิธีสารพิษตกค้างในผักและผลไม้ไม่ได้มีแค่ยาฆ่าแมลงหรือยาปราบวัชพืชแต่ยังรวมถึงเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียต่างๆที่มาจากมูลสัตว์เช่นเชื้อเอสเชริเชียโคไลหรือเชื้ออีโคไลเอเชริเชียคาลีและเชื้อซานโมเนลลาซามาเนลาซึ่งเป็นเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้ท้องเสียหรือติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะนอกจากนั้นในดินเพาะปลูกยังอาจมีสารพิษตกค้างหลงเหลืออยู่อีกด้วยหากนำผักผลไม้มาปรุงอาหารโดยที่ไม่ล้างให้สะอาดโดยเฉพาะอาหารที่ไม่ได้ผ่านการปรุงสุกก็มีสิทธิ์ที่ที่คนกินจะได้รับสารพิษเหล่านั้นเข้าไปในร่างกายแม้เพียงเล็กน้อยแต่ก็อาจทำให้บางคนเกิดอาการไม่พึงประสงค์เช่นคลื่นไส้อาเจียนหรือเวียนหัวได้ล้างถูกวิธีอาหารสดผักและผลไม้ที่ซื้อมาเพื่อนำมาประกอบอาหารควรมีการล้างทำความสะอาดก่อนนำมาปรุงประกอบอาหารหากเป็นเนื้อสัตว์ควรล้างด้วยน้ำสะอาด สองถึงสาม ครั้งเพื่อลดกลิ่นคาวส่วนผักและผลไม้แนะนำการล้างสามวิธีได้แก่ วิธีที่หนึ่งล้างด้วยน้ำไหลโดยแช่ในน้ำนานสิบห้านาทีจากนั้นเปิดน้ำไหลผ่านและคลี่ใบผักถูไปมานานสองนาทีวิธีที่สองแช่ในน้ำผสมน้ำส้มสายชู ห้าเปอร์เซ็นต์ ในอัตราส่วนน้ำส้มสายชูหนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำสี่ลิตรแช่นานสิบห้านาทีจากนั้นล้างด้วยน้ำสะอาดวิธีที่สามแช่ในน้ำผสมโซเดียมไบคาร์บอเนตเบกกิ้งโซดาในอัตราส่วนครึ่งช้อนโต๊ะผสมน้ำสิบลิตรแช่ทิ้งไว้สิบห้านาทีจากนั้นล้างด้วยน้ำสะอาดชาบสารเคมีชาบสารเคมีชาบเชื้อโรคชาบเชื้อโรคชาบสารพิษชาบสารพิษชาบล้างผักชาบล้างผักชาบล้างผลไม้ชาบล้างผลไม้ใบชะพลูประโยชน์และสรรพคุณเหตุผลที่ไม่ควรทานเยอะเสี่ยงโรคนิ่วในไตใบชะพลูสมุนไพรเครื่องเคียงที่นิยมทานคู่กับเมี่ยงคำประโยชน์และสรรพคุณอุดมไปด้วยฟอสฟอรัสคลอโรฟิลล์เส้นใยและแคลเซียมทานแต่พอดีได้ประโยชน์แต่ควรทานแต่พอดีใบชะพลูไม้ล้มลุกมีทุกภาคชื่อเรียกต่างกันออกไปอาทิผักปูนาผักพลูนกชาพลูผักแคผักนางเลิศหรือนมวามีรสขมขมหวานหวานนิดซ่าเผ็ดซึ่งหากใครนึกไม่ออกชะพลูคือผักที่ทานคู่กับเมี่ยงคำและนิยมนำไปแกงอาทิแกงหมูใบชะพลูแกงคั่วหอยขมใบชะพลูสรรพคุณของชะพลูช่วยบำรุงธาตุขับลมแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อและช่วยในการขับเสมหะเป็นต้นประโยชน์ของชะพลูในด้านของสุขภาพนั้นก็คือมีวิตามิน เอ และธาตุแคลเซียมในปริมาณสูงเป็นพิเศษและยังมีธาตุเหล็กธาตุฟอสฟอรัสคลอโรฟิลล์เส้นใยอีกด้วยซึ่งล้วนแล้วแต่มีประโยชน์ต่อร่างกายแทบทั้งสิ้นประโยชน์ทางยาและทางอาหารรากชะพลูแก้คูดขับเสมหะออกทางอุจจาระต้มแก้อุระเสมหะเสมหะในส่วนออกลูกขับสอเสมหะเสมหะในลำคอใบทำให้เสมหะงวดและแห้งแก้ธาตุพิการบำรุงธาตุวิธีการรับประทานก็จำง่ายๆโบราณท่านว่าให้ต้มสามเอาหนึ่งหมายถึงใส่น้ำสามส่วนต้มใบรากหรือทั้งต้นของชะพลูต้มจนเหลือน้ำหนึ่งส่วนอย่าใช้ไฟแรงเกินไปต้องต้มให้ยาค่อยๆเดือดแล้วจึงนำมารับประทานสอหนึ่งแก้วก่อนอาหารสามเวลาก็จะช่วยขับเสมหะแก้จุกเสียดได้ใบมีฤทธิ์ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระต่างๆใบชะพลูมีรสเผ็ดร้อนช่วยทำให้เจริญอาหารมากยิ่งขึ้นมีเบต้าแคโรทีนในปริมาณมากซึ่งช่วยบำรุงและรักษาสายตาช่วยในการมองเห็นป้องกันโรคตาบอดตอนกลางคืนแก้โรคตาฟางเป็นต้นช่วยยับยั้งและชะลอการขยายตัวของเซลล์มะเร็งข้อควรระวังใบชะพลูหากรับประทานในปริมาณมากหรือติดต่อกันเป็นเวลานานแคลเซียมที่มีอยู่ในใบชะพลูจะเปลี่ยนเป็นแคลเซียมออกซาเลตออกซาเลตซึ่งสารชนิดนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคนิ่วในไตได้ดังนั้นคุณจึงควรดื่มน้ำตามมากๆมากๆเพื่อให้สารออกซาเลตเจือจางลงและถูกขับออกทางปัสสาวะหรือจะเลือกรับประทานอาหารที่มีโปรตีนสูงๆและรับประทานอาหารอย่างหลากหลายครบห้าหมู่ยึดหลักไม่กินเยอะจนเกินไปจนเกิดโทษขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติและเมฆคือใบชะพลูชาบใบชะพลูชาบสมุนไพรชาบสมุนไพรชาบเยอะเสียงชาบเยอะเสียงชาบโรคนิ่วชาบโรคนิ่วชาบสรรพคุณชาบสรรพคุณชาบสุขภาพชาบชาบใบชะพลูประโยชน์ชาบใบชะพลูประโยชน์ชาบใบชะพลูสรรพคุณชาบใบชะพลูสรรพคุณชาบใบชะพลูเมี่ยงคำชาบใบชะพลูเมี่ยงคำชาบใบชะพลูแคลเซียมชาบใบชะพลูแคลเซียม